ใครหารถเบนซ์ W210 นะครับ พร้อมใช้วันนี้มาแล้วครับ วันนี้ผมมี Mercedes-Benz E-Class E200 Kompressor ปี 02 นะครับ ย้ำว่าเป็นเครื่องใหม่ ไมล์130,000กว่าเท่านั้น สภาพพร้อมใช้ซ่อมเครื่องมาแล้ว 20,000 กว่าบาทนะครับทำสีใหม่ทั้งคัน 20,000 กว่าบาท ภายในสวย วันนี้ราคาพิเศษเพียงแค่ 275,000 บาทครับ เดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันว่ามันน่าใช้ขนาดไหน ผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับ คุณซื้อ สวัสดีครับ เนมจากช่อง โนเนม นะครับ วันนี้โนเนมมารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นรถที่ผมรีวิวไปเยอะมากนะครับ แล้วก็ขายดีนะ จริงๆก็ขายหมดทุกคัน รถคันนี้เป็นรถ Mercedes-Benz E-Class นะครับ ตัวนี้เป็น W210 E200 Kompressor นะครับทำตลาดตั้งแต่ประมาณปี 97 ถึงประมาณปี 2002 2003 ก็จะเป็นตัวใหม่แล้ว จะเป็นW211 แล้วนะครับ E-Class เนี่ย signature เขาตั้งแต่ 124 แล้วนะ ถ้าทุกคนไปใช้นะครับ ทุกคนจะรู้ว่าเป็นรถที่ขับได้นิ่มนวลมากนะครับตอนนั้นออกมามันหลักล้านอยู่แล้วนะครับ แต่ตอนนี้คุณสามารถได้คุณภาพ รถยุโรปหลักล้านนะครับ ในราคาหลักแสน หรือบางทีราคาเท่ากับรถอีโคคาร์ตอนนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ค่าดูแลรักษาจริงๆเนี่ย ถ้าไม่ถึงรอบของมันเนี่ยมันไม่แพงเลยครับ E200 นะครับ ตัว W210 เนี่ยจะมีอยู่ 2 ตัวเนาะ ผมบอกงี้ก่อนปี 2000 กับหลัง 2000 แล้วกันนะครับ ก่อนปี 2000 เนี่ยจะมีเป็น E230 แล้วก็ E240 ที่เป็นเครื่อง 4 สูบกับ 6 สูบ ถ้าคนเล่นเครื่องใหญ่ที่ผมเคยรีวิวจะเป็น E240 นะครับ ก็จะเป็นเครื่องแรง ออปชั่นก็จะค่อนข้างเยอะ ราคาก็จะแพงกว่านะครับ เนื่องจากว่าตอนนำเข้าจะมาพร้อม CC เนาะ แต่ตัวนี้นะครับจะเป็น E200 Kompressor ข้อดีของรถเครื่องตั้งแต่ปี 2001 นะครับ เป็นตัวเหมือน Minor Change นะครับ อย่างแรกก็คือเครื่องมันเป็นเครื่อง 2,000 Kompressor นะครับ ให้แรงม้าประมาณ 160 กว่าแรงม้า ที่ผมรีวิวขับให้ดูเนี่ยสั้นๆคือความรู้สึกคือพอเหยียบปุ๊บเนี่ยมันจะค่อนข้างมาเร็วขึ้นนะครับ เนื่องจากมีคอมเพรสเซอร์เหมือน supercharge นั่นแหละครับ ทำให้แรงม้าแล้วก็แรงบิดมาค่อนข้างเร็วขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว E240 นะครับที่เป็นเครื่อง V6 เนี่ยมันเครื่อง NA เหยียบปุ๊บอาจจะให้เวลามันคิดนิดนึง แต่มาก็แรงจะได้ปลายมากกว่านะครับ แต่แรงม้าก็จะเยอะกว่า แต่ผมเคยคุยกับคนใช้หลาย ๆ คนนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้ E200 Kompressor เนี่ยมันเป็นเครื่องที่บางรุ่นก็ใช้ใน C Class เหมือนกันนะครับ ดังนั้นอะไหล่มันจะค่อนข้างถูก แล้วก็จริง ๆ อะไหล่มันไม่แพงมากนะครับ ผมไปซื้อรถลูกค้ามานะครับ รถไมล์130,000เท่านั้นนะครับ ต้องแจ้งก่อนว่ารถคันนี้เป็นรถที่เขาจอดไม่ได้ใช้เลยนะครับ เราก็เลยซื้อมาแล้วก็ทำการซ่อมใหม่นะครับ เราซ่อมเครื่องใหม่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าซ่อมอะไรบ้าง บิลออกมา 21,000นะครับ สีเหมือนกันวิธีการทำนะครับเราทำไหนๆเราทำให้ลูกค้าเราก็ทำดีเลยนะครับเราทำทั้งคันอะไรที่เราเสียเราเปลี่ยนใหม่เบาะข้างในอุปกรณ์ส่วนใหญ่ใช้ได้หมดนะครับเบาะจริงๆนุ่มมากนะครับโดยเฉพาะเบาะหลังนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่าน่าใช้ขนาดไหนสภาพนะครับผมบอกงี้มีถูกกว่าไหมมีแต่ถ้าคุณมาซ่อมคุณจะรู้เลยว่ามันไม่จบวันนี้ผมซ่อมพร้อมใช้นะครับภายในภายนอกนะครับทำสีให้ใหม่นะครับเครื่องตัวใหม่แล้วด้วย 275,000 บาทครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันจะแลกจะ turn นะครับอยากแลกอยาก turn อยากฝากขายก็สามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยเดี๋ยวไปดูรายละเอียดกันครับว่าเป็นยังไงบ้างครับมาดูสเปคของ Mercedes-Benz ตัวนี้เป็น E200 Kompressor นะครับ W210 จดปี 2002 นะครับผลิตปีน่าจะประมาณปลาย 2000 หรือประมาณ 2001 เป็นรถสภาพพร้อมใช้นะครับเราเก็บรายละเอียดของคันนี้มาหมดแล้วนะครับคือคุณลองเช็คดูนะว่าคันอื่นมีถูกกว่านะครับแต่คุณลองมาทำดูนะครับคันนี้เนี่ยพร้อมใช้เลยเราเก็บสีแบบอย่างดีทั้งหมดนะครับกันชนเรามีหาอะไหล่เบิกใหม่หมดสีนะครับคันนี้เราทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะครับก็คือลอกอันไหนที่ไม่ดีเราก็ลอกหมดนะครับกันชนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนใหม่มาให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่อง4สูบ 2,000 ซีซีนะครับเบนซิน 163 แรงม้านะครับ <coughs> คันนี้สภาพพร้อมใช้นะครับนี่ดูเลยนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับกรองเบนซินกรองอากาศ O-ring เปิดฝานะครับแล้วเปลี่ยนนะครับเนี่ยตัวดันคันเร่งคันโซ่นะครับเนี่ยทั้งหมดเนี่ยซ่อมน้ำยาแอร์นะครับซ่อมระบบทั้งหมดเนี่ย 21,000 นะครับซ่อมเครื่องมาแล้วเครื่องพร้อมใช้มาแล้วนะครับเนี่ยเปลี่ยน air flow เรียบร้อยแล้วซ่อมให้ดูนะครับเอาง่ายๆค่าซ่อมก็ 20,000 แล้วเนาะดังนั้นเครื่องเดินโอเคนะครับหม้อน้ำเจ้าของเก่าก็มีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับรถตัวถังเดิมๆไม่มีอะไรนะครับเป็นรถที่เคยจอดไว้ไม่ได้ใช้เลยจริงๆนะครับอันนี้เราได้แบบไหนเราก็ทำให้ลูกค้าตามสภาพเลยเนาะรถตัวถังคันนี้สวยนะล้อนะครับก็เป็นล้อเดิมเป็นตัว Elegant นะครับโอเคสีนะครับโดยรวมสีสวยอยู่แล้วคันนี้สวยหมดคุณดูนะเนี่ยนะครับยังมีรอย โอเคมาดูในรถกันนะครับกุญแจนะ อันนี้ล็อกนะครับ โอเคคันนี้เรามีกุญแจให้ดอกเดียวนะครับเราได้จากลูกค้ามาดอกเดียวกระจกเป็นกระจกเบนซ์เหมือนเดิมนะครับรถคันนี้อย่างที่บอก body สวยทุกอย่างสวยนะครับ เบาะเราจัดการให้ใหม่หมดแล้วนะครับ เนี่ย body ไม่มีชนหนักนะครับภายในอ่ะสวยเลยนะผมต้องบอกอย่างนี้นี่ถือว่าสภาพสวยแล้วนะครับ โอเคสตาร์ทรถให้ดูนะครับ รถคันนี้นะครับไมล์134,000จริงๆนะครับเราซื้อลูกค้าเนี่ยเนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยรถคันนี้มันถูกจอดไว้นะครับแทบจะไม่ได้ใช้เลยนะครับกุญแจอยู่นี่นะสตาร์ทรถให้ดูนะครับ คันนี้เครื่องเดินปกติเลยนะครับ
งานด้านนิติบัญญัติของวุฒิสภา
โอเค นี่หนึ่งอย่างที่ผมดูนะอันนี้อาจจะถูกผิดแล้วแต่สภาพนะครับภายในถือว่าอย่างเงี้ยถือว่าสะอาดนะครับเนี่ยเดิมๆถือว่าสะอาดเลยนะครับ แล้วก็ไมล์นะครับปกติเท่าที่ผมเคยเจอนะ ไมล์ปกติเนี่ยมันจะเลือนหมดแล้วนะครับคันนี้เนี่ยก็คือรถสภาพไมล์แสนกว่า นะครับอุปกรณ์ตัวนี้ option เยอะสุดนะครับเนี่ยดู นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยออโต้ปรับไฟฟ้านะครับ มี cruise control นะครับ มีก้าน cruise control นะครับ option เยอะมากนะครับอันนี้จะเป็น ไฟเลี้ยวนะครับ พวงมาลัยนะครับเขามีทำพวงมาลัยแต่งด้วยนะครับเนี่ย หนังยังดีอยู่เลยนะครับ สวยๆเลยเบาะนะครับ ไฟฟ้าเนี่ยฟังเสียงนะมันนิ่มมาก เนี่ยครับไม่มีเสียงเลย อุปกรณ์ไฟฟ้าใช้ได้ปกตินะครับ นะไฟเปิดได้นะครับเบรกไฟฟ้าเนาะ โดยรวมถือว่าสะอาดมากนะครับ เก๊ะนะครับอันนี้ก็จะวาง ไว้วางอุปกรณ์ได้นะครับ ไฟฟ้าก็ยังใช้ได้ปกตินะครับ ไฟข้างบนนะครับ ก็ยังมีปกตินะฮะ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับเครื่องเสียงพอได้นะครับ นี่อุปกรณ์ที่เก็บนะครับ ก็ยัง มีอยู่นะครับ โอเคเกียร์นะครับ ลื่นปกตินะฮะ เกียร์โอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับกระจกก็ ขึ้นปกตินะครับ ลองเช็คพวกนี้ได้นะครับวันนี้ปุ่ม ESP นะครับ on off นะ โอเคตัวนี้นะครับเปิดฝาท้ายนะครับอันนี้ปรับกระจกนะครับเนี่ย กระจกไฟฟ้านะครับเนี่ย ก็สามารถปรับได้อยู่นะครับซ้ายขวาอันนี้พับกระจกนะครับ นี่ ก็ยังพับได้นะครับ เนี่ยไม่มีเสียงเลยถือสภาพถือว่าดีนะครับม่านหลังไฟฟ้านะครับ ก็ยังใช้ได้นะครับ ปิดให้ดู อุปกรณ์ส่วนใหญ่คันนี้นะครับคือผมบอกอย่างนี้ส่วนใหญ่นะครับสภาพโดยรวมถือว่าโอเคนะเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดครั้งที่แล้วนะครับรุ่นนี้เนี่ยจะมีแอร์อยู่ข้างในนะครับ ซึ่ง คลาสสิกมากนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันนะครับกระจกนะลืมดูนะครับเป็น template หมดเลยนะครับ เนี่ยรถ Mercedes-Benz นะ รถเดิมๆแบบนี้นี่สวยจริงๆนะครับ เปิดมานะครับข้างในโดยรวมถือว่าสีสวยมาก นะครับข้างหลังโอเค นั่งให้ดูนะครับ นี่ feeling ข้างหน้าผมเคยพูดอยู่แล้วนะว่าที่นั่งของ E-Class นะครับมันจะค่อนข้าง สบายนะครับเบาะข้างหลังนิ่มนะครับมีแอร์ข้างหลังให้ตรงนี้ก็พื้นที่เหลือนะครับนี่เหลือข้างหน้าคือผมปรับตามที่ผมสูง185นะครับ ขับเนาะ ตอนนี้คือเหลือที่เหลือเยอะมากนะครับ นี่ก็ กระจกนะครับ โอเค สิ่งหนึ่งที่อยากให้ดูนะครับคันนี้พิเศษอย่างหนึ่งคันนี้มีที่นั่งสำหรับเด็กนะครับเหมือนรถ ผมก็ไม่สังเกตแต่ผมรู้สึกว่าน่าจะมีเฉพาะคันนี้นะ กดตรงนี้นะครับก็สามารถให้เด็ก ขึ้นมานั่งข้างบนได้นะครับแล้วก็ปิดลงไป นะครับอุปกรณ์ safety นะครับมี เราก็เนี่ยอุปกรณ์พวกนี้ที่วางแก้วนะครับ โอเค เบาะนะครับโดยรวมถือว่าสวยนะ ข้างหลังโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูครับสภาพแบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับโอเคครับเรามาขับ W210 ให้ดูนะครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคนรู้สึกเหมือนผมนะครับก็คือความนุ่ม อันนี้เราขึ้นลูกระนาดนะครับ นี่คือโช้คเดิมๆ นะครับเนี่ยเราขึ้นลูกระนาดให้ดูนะครับ feeling ที่เรารู้สึกเลยคือ รถมันนุ่มมากครับคือ E-Class เนี่ยอันนี้คือไอเดียผมไม่เฉยนะ ผมว่าถ้าคนต้องการความสะดวกสบายนะครับรถ E-Class เนี่ยเป็นโจทย์เลย นะครับแล้วก็มีคนถามผมมาค่อนข้างเยอะนะครับ0 W210 นะครับกับ211อ่ะผมก็ยังชอบความนุ่มนวลของ W210 มากกว่านะครับเพราะผมรู้สึกว่า มันให้ความนุ่มนวลแบบหรูหรามากนะครับโช้คก็เป็นโช้คสปริงธรรมดานะครับไม่ใช่โช้คถุงลมแต่มันให้ความนุ่มจริงๆแล้วก็เวลาขับด้วยความเร็วนะครับมันอาจจะไม่ได้เป็นรถแรงนะครับ แต่ถ้าคนเคยขับ210ที่กำลังเลือกอยู่ระหว่าง E 230 หรือ 240 นะครับ E 200 คอมอ่ะ การเร่งจะเร็วกว่า230นะครับ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดูนะถนนโล่งๆนะครับเหยียบสั้นๆเนี่ยครับ ถ้าคุณเห็นรอบนะครับคุณจะรู้ว่ารอบมันขึ้นมาเร็วขึ้นนะครับ แล้วนี่ก็อัตราการไหลนะครับ มันก็ไหลได้เรื่อยๆ เป็นรถที่อาจจะไม่ได้ซิ่งนะครับ แต่ผมว่าถ้าคุณเอาไปใช้ระยะยาวนะ ขับเนี่ยผมว่าก็ ใช้ได้นะครับ อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็อาจจะ กินน้อยกว่าเครื่องใหญ่นะครับ แต่ถ้าคุณชอบความแรงหน่อยนะครับ จริงๆผมแนะนำว่า E240 ที่เป็นเครื่องใหญ่ก็จะแรงกว่านะครับ แต่ก็ถ้าเน้นใช้ทุกวันเนี่ยผมว่า E200 คอมเนี่ย ใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นรถที่นุ่มนวลมาก โดยเฉพาะการนั่งข้างหลังนะครับ ได้เห็นสภาพและสเปคของ Mercedes-Benz E-Class W210 E200 Kompressor นะครับ ตัวรถเนี่ยประมาณจดทะเบียนปี 03 นะครับ เนื่องจากว่าเรามีการจดทะเบียนใหม่นะครับ เนื่องจากรถจอด สภาพเครื่องพร้อมใช้นะครับทำเครื่องมาใหม่ข้างในหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวดูบิลได้ ภายในสวยนะ ใช้ได้นิ่มด้วยที่ผมขับให้ดูนะครับ W210 เป็นรถที่นิ่มๆนะครับ E-Class เนี่ยตั้งแต่ 124 210 211 เป็นรถที่นิ่มมากนะ ราคา 275,000 บาทครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ คุณลองซื้อถูกกว่านี้มีครับ แต่คุณลองซ่อมคุณจะรู้แล้วมันบานปลายมากนะครับ เราจัดการให้หมดแล้ว ใครอยากแลกอยาก turn นะครับ อยากขายอยากฝากขายนะครับ หรือเล่นรถอยากจะคอมเมนต์หรือจะติชมนะครับคำถามแนะนำก็คอมเมนต์ได้คลิปหรือแอดไลน์ที่ @noname ได้เลยนะครับ หรือโทรมาที่ 0617456222 ครับ 0819082026 หรือ QR Code ตามนี้ได้เลย สุดท้ายนี้ โนเนม ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้โนเนมด้วยนะครับ ไม่ซื้อไม่ขายไม่เป็นไร กดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมก็เพียงพอครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์นะครับ สุดท้ายนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย